ผู้หญิงที่ชื่อลลิตาคือรักแรกของผม ย้อนไปสมัยที่ผมยังเรียนอยู่ ผมแอบชอบผู้หญิงที่ชื่อลลิตามาก เธอเป็นแบบผู้หญิงแนวลูกคุณหนูหน่อยนะ แล้วตอนนั้นอะเราก็แบบรวบรวมความกล้าไปสารภาพรักกับเธอเว้ย แล้วเธอก็บอกว่าให้เราเป็นแค่เพื่อน แต่ก็เป็นเพื่อนที่แบบเหมือนเป็นเบรับใช้อะหลอกใช้นั่นใช้นี่ จนวันหนึ่งอะเราไปได้ยินเขา mention เราในแก๊งเพื่อนเขาอะบอกว่าต่อให้เหลือปิงเป็นคนสุดท้ายบนโลกอะจะชาตินี้ชาติหน้ากูก็ไม่เอามัน หลังจากวันนั้นเราไม่โอเค เราก็ไม่เคยคุยกับเขาอีกเลย ซึ่งในเวลาต่อมาทุกครั้งที่เรามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครคำพูดของลลิตาจะโผล่ขึ้นมาในหัวเสมอ เหมือนเป็นปมฝังใจไปเลยอะจนมารู้อีกทีเราก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนไปประมาณ100กว่าคน ถ้านับตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2022 นะ เราคอยนับเลขตลอด เพื่อจะพิสูจน์ว่าความคิดของเธอมันผิดว่าอย่างน้อยนี่ไงมีคนเอากูเว้ย แต่ตอนนี้เราหยุดแล้วแหละเพราะชีวิตเราโอเคลงตัวดี ส่วนลลิตาเองเราก็รู้ว่านางมีลูกมีผัวแล้ว เท่าที่รู้คือเธอติดตามเราอยู่ ดังนั้นถ้าเธอดูวิดีโอนี้ตลอด10 ปีที่ผ่านมาเราอยากจะบอกเธอว่าอีสัตว์